ครับผมวันนี้ก็สวัสดี FC ช่องไก่ชนซุ้มต่อเงินทุกๆท่านนะครับผมวันนี้พามาชม แจ้ตีนผีบ้างครับ สายเยียนะครับ ตัวนี้เป็นพม่าแข้งหน้า ขยับ IQ จัดมากครับตัวนี้ เป็นสายแจ้นะครับ เป็นเยียนะครับ ไก่อายุดีนะครับ ลูกแหลม 11 12 เดือนเต็มนะครับ ผมเลี้ยงชนยาวๆเลยครับ ตัวนี้สวยมากครับเป็นเยียนะครับ ตัวนี้เป็น IQ จัดขยับตีแข้งหน้า ถนัดคือแข้งหน้าครับ แข้งหน้าหวังผลได้เลยครับ ใช้ต่อจัดนะครับแข้งหน้าดีดจัดครับ เดินเข้ามาดีด เดินเข้ามาดีดแข้งหน้า ขยับ ซ้ายขวา ชิ่งตีขยับตีนะครับ สนใจทักทายมาครับ แจ้ตัวนี้นะครับ เป็นสายเยียนะครับ ตัวนี้126 27ไม่เกินนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ไม่เตี้ยไม่สูงนะครับนี่ครับ รอยดีนะครับ เป็นเยียหวนแจ้นะครับ ใครที่ชอบสนใจทักทายซุ้มต่อเงินมาครับ ประเภทแข้งหน้าหวังผลได้เลยครับ ตัวนี้ แข้งหน้าคมมากครับ ขยับดูต่อครับ ต่อ6รอบ7รอบโดยประมาณนะครับ สนใจทักทายมาครับเนี่ยครับ แข้งหน้าหวังผลแน่นอนครับ ตัวนี้ปากเร็วมากครับ IQ ดี ลีลาจัดนะครับ ผมนี่ครับ แข้งหน้าคมจัดครับ ผมรับประกันเลยว่าแข้งหน้าคมมากครับ เข้าเหลี่ยมหูเหลี่ยมตาล้วนๆครับ สนใจทักทายมาครับนี่ครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ใครที่ ชอบสายเยียทักทายมาครับนี่ครับผม หรืออยากได้ไปทำสายนะครับ ทักทายมาเลยครับ ตัวนี้สวยมากครับกระดูกดีโครงสร้างดีมากครับเยียตัวนี้ สนใจทักทายมาครับก็ขอขอบพระคุณครับผม